Bye bye ไปไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนึงค่ะลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ ถ้ามันเป็นวันนี้วันนี้ไปไหนคะเนี่ย วันนี้อยู่ไหนคะ
อยู่บ้านครับ
โอ้อยู่บ้านครับ
เพราะว่า
จ้าลูก เอาเอามาเรียนด้วยกันมาเรียนด้วยกันมาเรียนด้วยกัน ใครเอ่ยอยู่ด้านหลัง น้องเหรอลูก
ใช่ครับน้องมีสองคนครับ
อ๋อ น้องสองค
นั่งดีๆไม่นอน
น อืม เมื่อเช้าน้องน้องชัยชนะเมษาได้เข้ามาเรียนไหมลูก
เข้ามาเรียนไหมเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าหนูเข้ามาเรียน
เข้ามาครับ
โอ้เก่งมากเลย คุณหนึ่งปรบมือให้เลยอ่า
สวัสดีค่ะยัง
เมื่อเช้าคุณหนึ่งไม่ได้เข้ามาหา เมื่อเช้าอยู่กับคุณครูเฟนตี้ใช่ไหมคะลูก อ่า เมื่อเช้าคุณหนึ่งสอนพี่สอนพี่ประถมอยู่เลยไม่ได้เข้ามาหา
นี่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 โอ้ยชื่อฝัน
เยอะเยอะ
งั้นเดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะลูก ว่าวันนี้คุณครูเฟนตี้จะพาเล่นเกมอะไรนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก
เดี๋ยวขอรอเพื่อนอีกสองนาทีค่ะ
อ่า อีกสองนาที รอเพื่อนก่อน น้องชัยชนะเมษาทานข้าวหรือยังคะลูกทานข้าวกลางวันหรือยัง
เพื่อ
เที่ยง
อ้าวข้าวเที่ยงค่ะ ลูกทานหรือยังคะ
ทานยังไม่ได้ทานเลยครับ
ยังไม่ได้ทานเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
หนูไม่หิวหรอคะหนูไม่หิวหรอ
หิวไหมคะ ทำอะไรเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่ใจหรอ
ไหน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 
<laughs>
ไหนไหนไหน
อ่ารอสักครู่นะคะ ว่าเพื่อนเข้ามาหรือยังนะ อยากเรียนยังอยากทำกิจกรรมหรือยัง
ไปไหนคะ
พร้อมหรือยังคะ
ไปลุกไปอาบน้ำไป
โอ้อ่ะเอาน้องให้น้องไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวน้องชัยชนะเมษาเรียนกับคุณครูก่อนลูกพัดอ่าเรียนกับคุณครูก่อน เดี๋ยวค่อยไปนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปีละ
น้องพีละคะ
สวัสดีครับลูก
หนูทานข้าวหรือยังคะทานข้าวเที่ยงหรือยังเอ่ย
แล้วครับ
โอ้แล้วค่ะทานกับอะไรครับ
พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
อาบน้ำทำข้าวอะไร
อ๋อ
มาเนี่ย
อ๋อ
อาบน้ำอาบน้ำกินข้าวได้ยังไงมาเนี่ย
อาบน้ำกินข้าวแล้วถึงมาโอ้โห รู้ด้วยเหรอคะ
ไม่ได้ คุยกับครูอยู่
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกสักสองนาอีกสามนาทีอีกสามนาทีเผื่อเพื่อนกำลังมานะคะ อีกสามนาทีเผื่อเพื่อนกำลังมานะลูกนะ
ครับ ครับ
อืมน่ารักมากเลยลูก ไอ้เมื่อเช้านี้ได้คุณหนึ่งได้ยินข่าวว่าพากันปั้นดินน้ำมันเหรอคะปั้นปั้นดินน้ำมันเสร็จยัง ในปั้นปั้นดินน้ำมัน
ไม่มีดินน้ำมันครับ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่หนูไม่มีดินน้ำมันครับ
อ๋อเมื่อเช้าผมไม่มีดินน้ำมันแล้วตอนนี้หนูมีหรือยัง
ยังครับ
ยังค่ะไม่เป็นไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไปหาใหม่เนาะเดี๋ยวเราคุณครูพาทำกิจกรรมอย่างอื่นก่อนก็ได้ลูกแล้วน้องพีรพัฒน์ล่ะลูกน้องพีรพัฒน์ได้ปั้นดินน้ำมันไหมคะ
ปั้นครับ
อ๋อไหนเอาผลงานมาโชว์คุณหนึ่งหน่อยสิลูกปั้นเสร็จยัง หรือ ฮะ ปั้นรถเสร็จหรือยังลูก
ทิ้งทิ้งไปแล้วครับ
อ๋อ ปั้นปั้นปั้นเอาออกหมดแล้วเหรอลูก อ้าว พร้อมพร้อมทำกิจกรรมตอนบ่ายหรือยังคะ
พร้อมครับ
อ้าวถ้าพร้อมครับเดี๋ยวคุณคุณหนึ่งให้คุณครูแฟนตี้พาทำกิจกรรมเลยเนาะ แล้วให้เพื่อนเพื่อนที่มาหลังจากเราเดี๋ยวให้เพื่อนมาทำตามว่าเราทำกิจเราเล่นเกมอะไรไปกันนะคะ อ่า
น้องชัยชนะเมตตาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ น้องพีรพัฒน์ก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูที่หน้าจอนะคะ
โอ
เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูไหมคะ
้
ครับแม่แม่ นี่
หนูก็ดูสิแม่ไม่ได้เรียนด้วยนี่
กิจกรรมเกมการศึกษานะคะเด็กๆเด็กๆเห็นอะไรในหน้าจอบ้างคะ
นี่มานี่มานี่ไปเชื่อกัน
น้องพีรพัฒน์เห็นอะไรคะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรนะ ไหนช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะ
เก็บมาได้นะ
น้องชัยชนะเมษาคะหนูเห็นภาพอะไรในหน้าจอคะ
เงียบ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  นี่นี่นี่
อ่าดูสิลูกดูสิ
ไปสนใจกันแล้วสนใจแล้ว
รถอะไรคะ
เป็นรูปอะไรลูก
ไหน ลูกก็สนใจเรียนวะฮะ
โอ้ย
อ้าวอ่ะน้องน้องน้องชัยชนะเมษาหนูเห็นกับน้องพีรพัฒน์เห็นรูปอะไรบ้างคะเนี่ยลูกมีรูปรถอะไรบ้างเนี่ยอ่ะรูปแรกก่อน
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
รถอะไร
อ้าวรถมอเตอร์ไซ
ว้าวเก่งมากๆเลยค่ะ
ค์ คราวนี้ จ้า
น้องน้องธีรพัฒน์คะภาพที่สองเป็นภาพ ภาพอะไรคะรถอะไรเอ่ยสีเหลือง
รถเมล์ครับ รถเมล์ครับ
รถเมล์อ้าวเก่งมากเลยค่ะลูกอ่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนเข้าเรียนรู้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องธินก
น้องเต
ร อ่า
ให้เด็กๆมองที่หน้าจอนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะล
สวัสูดีครับ
ก
มองที่หน้าจอนะคะ น้องเตชินคะครูเห็นภาพอะไรคะในหน้าจอรถอะไรเอ่ย ไหนลองบอกคุณครูสิคะ
มีรถอะไรบ้างครับ
ไอ้คน
อ่าคันสีแดงๆเนี่ยลูกคันสีแดงๆนี่รถอะไรรู้จักไหม
มอไซค์
สีแดงรถอะไรคะ
รถบรรทุก
ฮะ อ้าวรถบรรทุ
ว้าวเก่งมากๆเลยค่ะ
กเก่งมากเล ยอ่ะอ้าว ตอบอีกหน่อยตอบอีกหน่อยใครจะตอบอีกลูก
และสุดท้ายสีสีฟ้าค่ะ คันสีเขียวแล้วก็มีสีฟ้าด้วยค่ะ รถอะไรเอ
รถ่ปูน
ย อะไรนะคะ
รถ
รถปูน
รถอะไรนะคะ
อ้าวรถปูนเก่งมากเลย
รถโม้ปูนนะคะเด็กๆอ่าเรามาช่วยกันนับนะคะว่าในแต่ละช่องมีรถกี่คันคะเด็กๆ
อ่ะ
เด็กๆตั้งใจฟังคำสั่งนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนยานพาหนะในช่องสี่เหลี่ยม แล้ววงกลมให้ถูกต้องนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคอ่ะลองนับมอเตอร์ไซค์สิคะลูกลองนับ
สองดอกอะไรรถพ่วง
ช่องแรกนะคะ
จักรยานย นต์
หนึ่ง
ช่องแรกรถอะไรนะคะ
รถพ่วงค่ะรถพ่วงรถพ่วงครับ
สีเหลืองค่ะ สีเหลืองช่องแรกค่ะ ที่มีสองล้อ รถอะไรคะ
ปูนปูน
เครื่องไฟเขาบอก
รถจักรยานครับ
รถอะไรนะคะ
รถจักรยานครับ
รถมอเตอร์ไซค์นะคะเด็กๆ
สา ม
อ้าว
สิบสามครับรถมอเตอร์ไซค์
สิบเท่าไหร่มานับมานับมาช่วยกันนับลูกนับไปทีละคัน
โอเคค่ะ นับนับพร้อมกันค่ะ
หนึ่ง สองอ่า
สาม
ต้องแบบ
แล้วก็อะไรคะ
มีมีตั้งสองคน
เอ๊ะนี่เลขอะไร
คะ สี่แล้วก็
บอกกันหนึ่งสองสามสี่
อ้าวเอางี้เดี๋ยวคุณคุณหนึ่งจะถามทีละคนให้เด็กๆนับนับ มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์นะลูกว่าหนูนับได้กี่คันคุณเดี๋ยวคุณหนึ่งถามทีละคนเลยอ้าวคุณหนึ่งกับครูแฟนตี้ให้เวลานับลูก อ่าให้เวลานับเดี๋ยวคุณหนึ่งจะถามทีละคนว่ารถจักรยานยนต์มีทั้งหมดกี่คัน
ขอรถพ่วง
ให้เด็กๆนับช่องแรกก่อนนะคะรถจักรยานยนต์ในช่องแรกค่ะ
สามคันไม่รู้อ่ะ
อ่ะ นับหรือยังใครนับเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะคะใครนับเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะ โอเค
นับเสร็จแล้ว
นับเสร็จแล้วอ่ะคราวนี้
นี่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 
น้อง ชัยชนะเมษากับน้อง ธินกรปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์แป๊บนึงปิดไมค์ลงก่อนอ่า น้องชัยชนะเมษาปิดไมค์ครับ เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะถามน้องพีรพัฒน์นะ น้องพีรพัฒน์ครับ นับจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งหมดกี่คัน
สิบสามครับ
สิบสามคร
ว้าวัเก่งมากๆเลย
บแต่คุณหนึ่งยังไม่เฉลยนะว่ามีกี่คันอ่ะน้องพีรพัฒน์ปิดไมค์
สิบสาม
ปิดไมค์ครับน้องชัยชนะเมษาเปิดไมค์ค่ะ น้องชัยชนะเมษาเปิดไมค์ลูกน้องชัยชนะเมษานับจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ได้กี่คันคะ
กี่คัน
กี่คันครับ
นับยังไม่ได้นับยัง
คันคะ
ก็ไม่นับ
อ้าวไม่
ครับ
ยังไม่ได้นับเหรอคะ
เอา ยังไม่ได้นับเหรอลูกเอานับใหม่นับใหม่คุณหนึ่งรอคุณครูแฟนตี้รอนับดูสิลูกมีกี่คัน
เอานับ
หนึ่ง
เออนับอีกดินับต่อไปอีกดิ
สอง
เออนับอีก
สามสี่
เออนับอีก สี่ละ
เจ็ด
สี่ละอะไรสี่ละอะไร
เจ็ด
สี่ละอะไร ห้าหายไปไหน
เนี่ย
เอานับใหม่นับใหม่ สี่สี่ละอะไรอีก
หก
ไม่ใช่
ห้าไปเที่ยวไหนห้าไปเที่ยวไหน เอาไหมลูกหนึ่งสองสามสี่
เอาใหม่ เอาใหม่
สี่แล้วก็
สี่แล้ว
อยู่อนุบาลสองอะนะนับเลขไม่เป็นอีก
เอาเอามาลูกเอามานับนับนับภาพลูก
แม่ นับที่นับที่น่ะคุณหนึ่งให้นับอะไรเร็ว
หนึ่ง สอง
เร็ว
สาม สี่
สามแล้วนะ
ห้าใช่ไหมคะ สี่แล้ว ห้า ห้าแล้ว
อะไรอะไรเลย
ห้าแล้วเลยคะ
เร็ว
สวัสดีค่ะ
ไปแอบมาใส่ก็ได้
อ่ะอ่ะเอานับนับนับอ่านห้านังงั้นบอกนับเองนับเองลองนับเองดูสิลูก
เร็ว
ลองนับเองลองนับเองมอเตอร์ไซค์มีทั้งหมดกี่คันคนอื่นนับรอเลยนะ คนอื่นนับรอเลย
รออยู่เลย
เขตนับรอเลยนะคะ ช่องแรกมีมอเตอร์ไซค์กี่คันนะคะเด็กๆ
มองเห็นชัดไหมถ้าไม่ใช่เอาถังเถิบมานี่ถ้าไม่ชัด
สามแล้วก็อะไรอีก
หก
สามแล้วก็สี่สี่
สี่
สี่แล้วก็อะไร
หก
อ่า
สี่แล้วก็อะไร
เจ็ด
สี่แล้วก็อะไร
แปด
อือหือแต่นับนับเข้าไปไหน
อ่า
ถามอะไรก็ดูนะ ถามว่าไปเอง
เอา เอาน้องน้องชัยชนะเมษาครับน้องชัยชนะเมษาครับ ให้ให้แม่ฝนให้แม่ฝนพานับอีกรอบนึงนับนับตามแม่ฝนแม่ฝนแม่ฝนพาพาน้องชัยชนะเมษานับอีกรอบนึงลูก
เนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้า
นับอะไรกัน
เจ็ด แปด เก้า
ดูดิ
เก้า
เก้า
สิบสิบเอ็ด สอง
สอง
สิบสามถึงสิบสองหรือสิบสาม
สองมีไหมคะในนี้
มีไหมสิบสองมีเหรอคะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ อันน่ะมีมีถึงสิบสองแล้วลูก รูปมันอ่าคนเก่งอาจจะมองเห็นมันเล็กลูก รูปในโทรศัพท์มือถืออาจจะเล็กหนูก็เลย มองไม่ชัดใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ไม่ไม่ไม่บวกเลยนะ
เท่าไหร่นะคะ
เก่งเห็นแม่ไม่ต้องบอกเลย เก่งแล้วอัจฉริยะ
น้องเขตคะน้องเขตคนเก่งหนูนับได้เท่าไหร่คะช่องแรกมีมอเตอร์ไซค์กี่คันเอ่ย
แต่
ห้าคันครับ
เท่าไหร่นะคะ
มอเตอร์ ช่องแรกลูกช่องแรกช่องแรก
ห้าครับ
ช่องช่องแรกนะคะที่เป็นสีเหลืองคันสีเหลืองค่ะ
คันเล็กๆลูก
มีสามสิบเอ็ดแล้วก็ กี่คันคะ
ห้าหก
สาม
ก็ตอบไปเถอะ
สิบ
สามครับ
สิบสาม
ว้าวเก่งมากๆเลย
อ้าวคราวนี้น้องธินกรน้องธินกรนับได้กี่คันคะ
สามครับ
สิบสามครับอ้าวคราวนี้เราน้องชัยชนะแม่สานับได้หรือยังคะ
นับได้ยัง
นับได้ยังคะ
ยัง
นับได้ไหมนะ
สอง นับดีๆสิ
น้ำน้ำเป็นคนที่เป็นรถ
นับเฉพาะรถจักรมอเตอร์ไซค์ลูก
โอ้ยอ่านยังไงเด้อเอามามา
ช่องแรกก่อนนะคะเด็กๆนับช่องแรกก่อนค่ะ
มามา เอาสนใจทีนี้นะ
อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะไม่
ใหญ่
จะไปบวก
ใหญ่
เอไม่เอาไม่ทำที่นะคะ
ได้ไหมคะคนเก่งอ่ะงั้นคนเก่งน้องชัยชนะแม่สา นับนับตามครูหนึ่งนะลูกนะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
ครับ เฮ้ย
อ่ะเรานับเรานับไปพร้อมกันนะเด็กๆทุกคนดูหน้าจอเรานับจักรยานยนต์ไปพร้อมกันนะคะลูก หนึ่ง สอง สอง สาม
สาม
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
แปด
สิบสอง
สอง
สอง
สิบสามอ่า จักรยานยนต์มีทั้งหมดกี่คัน
สาม สาม
สามมีเลขอะไรบ้าง
สิบสามคันนะ
สามครับ
เก่งมากครับ แล้วเด็กๆวงกลมเลขสิบสามนะคะ อ้าว คราวนี้จากมอเตอร์ไซค์เราจะไปรถเมล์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 คันสีอะไร
รถเมล์ช่องที่สองนะคะ รถเมล์มีสีอะไรคะเด็กๆ
นอนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนใครเห็นรถเมล์แล้วบ้าง มีสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง
สี
รถประจำทาง
อ้าวเรามานับนับรถเมล์กันว่ารถเมล์ทั้งหมดมีกี่คัน
เหลือง
เด็กๆนับก่อน
หกครับ
หกฮะ โอ้หนูนับแล้วเหรอคะลูกเก่งมากๆเลย มีทั้งหมดกี่คันนะคะ หกคันครับ เก่งมากเลย ใครตอบคุณหนึ่งเมื่อกี้ลูก อ้าว จ้ะ คราวนี้ คราวนี้ มานับรถบรรทุก รถบรรทุก รถบรรทุก
สีอะไรคะเด็กๆ
คุณหนึ่งมีสีอะไรคะ สีแด
สีอะไรนะคะ
ง
สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรนะคะคุณครูหนึ่ง
สีแดง จำได้ไหมคะ นี่วันนี้ใครใส่เสื้อสีแดงเนี่ย ใครใส่เสื้อสีแดง นี่ มีคนใส่เสื้อสีแดงด้วย นะคะ red นะคะลูก red แปลว่าสีแดง นะคะ
เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ
หนึ่ง
เลสสีแดง
ห้าครับ
ห้า สัญญาณอาจสัญญาณอาจจะรีเลย์นิดนึง
ค่ะ
อ่า
หนูไม่ได้ถูกว่าหนึ่งสอง
เอางี้
สี่ ห้า ไม่ใช่
หก
ให้เด็กๆนะคะวงกลมเลขห้าค่ะ
อ้าว คราวนี้ ไปรถสุดท้ายแล้วลูกรถอะไรรถ
เรามาดูช่องสุดท้ายนะคะเด็ก
ปูน
รถปูน
ๆอะไรคะ
ปูนค่ะ
รถปูนมีกี่คัน
กี่คันคะเด็กๆ
ปูนครับ สี่
มีสี่คันอ้าว
สี่ครับ
เก่งมากๆเลยค่ะให้เด็กๆนะคะวงกลมเลขสี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างโน้ตนะคะไว้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะเด็กๆสามารถเข้าไปทำได้เลยนะคะหลังจากที่จบชั่วโมงนี้ไปนะคะโอเคไหมคะ
โอเคไหมครับลูก ทำได้ไหม
โอเคครับ
โอเคครับ ทำได้ไหม
โอเคครับ ครับโอเคครับ
อื
ครับ
ม งั้นเดี๋ยวครูหนึ่งกับครูแฟนตี้นะคะ ลูกจะให้เด็กๆทำนะคะ เกม แล้วเดี๋ยวเด็กๆถ่ายรูปแล้วเอาลงในกลุ่มเราเหมือนเดิมนะคะ ได้ไหม
ถ่ายรูป
อ่ะ
แฟนปลุกเหมือนเดิม
นะคะ คราวนี้วันนี้อยู่กันกี่คน อยู่สองคนครับอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ใครได้เข้ามาบ้างยกมือขึ้น เข้ามาครบทุกคนไหมคะ
โอ
ได้เข้าเรียนไหม
้
ค่ะเพิ่ม
ลูกโอ้เก่งมากๆเล
น้องรัชนกด้วยค่ะ
ย งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกนะคะ
ไม่เข้ามา
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหนึ่งมารออีกนะคะ ลูกเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะ วันนี้อ้าว
ครับ
จ้า เดี๋ยววันนี้สวัสดีกันก่อนลูก สวัสดีกันก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ให้เด็กๆพนมมือขึ้นค่ะพนม
สวัสดีครับ
อ้าวพนมมือลูก
มือไว้ หน้าอกนะคะ
อ้าว
แล้วกล่าวคำว่า
ชัยชนะเมษา
จบแล้วเหรอ
ขอบคุณครับพร้อมกันนะคะหนึ่งสอังสาม
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณค่ะ
อ่า น่ารักมากลูกบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เก่งมากเลยค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ